ารย์คะตอนพิจารณาร่างกายเนี่ยค่ะ พอลอกหนังออกแล้วอะค่ะ
ฮะ
พอลอกหนังออกแล้ว
ว่าไป
ก็คือจะเห็นเนื้อใช่ไหมคะทีนี้
เห็นอะไรเอาว่าไป
เห็นเนื้อแดงเสร็จแล้วก็จะมีหนอนขึ้นตามตัวมันทีนี้พอพิจารณาไปเนี่ย เลือดเนื้อเนี่ยมันก็จะละลายออกกลายเป็นกระดูกทีนี้พอถึงโครงกระดูกแล้วเนี่ยเราจะพิจารณายังไงคะ
ถึงขังกระดูกเอาพิจารณาให้มันพังลงไปที่
เอายังไงให้มัน
พอโครงกระดูกแล้วก็แตกก็จะกระจายออกจากโครงกระดูกต่างอันต่างชิ้นต่างตกเรี่ยราดไปเลยแล้วกำหนดลงแถวนี้จะเป็นดินธาตุดินนะแล้วตั้งขึ้นมาใหม่เข้าใจหรือขึ้นมาใหม่เอาให้รูปสวยรูปงาม อันนี้แหละเรื่องทำแก้กิเลส มันต้องแก้กันอย่างนี้เอาตั้งขึ้นมาที่ให้รูปสวยรูปงามมันเหมือนเทวดาสู้ไม่ได้นู่นแหละนะตั้งขึ้นแล้วเอากำหนดว่าเอารูปสวยรูปงามมันตายเป็นไหมนะเมื่อตายแล้วมันเป็นยังไงมันก็พองขึ้นขึ้นอืดขึ้นลาเข้าใจไหมแล้วพังลงไปอีกพิจารณาอย่างนี้เรื่อยแล้วจิตจะมีความชำนาญเห็นชัดเจนเท่าไหร่จิตมันจะถอยของมันถอยของมันมันยึดมันถือมาทุกสัตว์ทุกบุคคลนะ พอทำชะล้างออกไปนี่มันจะถอนตัวเข้ามาถอนตัวภาระคือความหนักหน่วงถ่วงใจมันจะ <coughs> ถอนตัวเข้ามาเบาเข้ามาเบาเข้ามา แต่พี่นะทีนี้เวลามันสิ่งนี้มันทำลายไปหมดแล้วอะไรที่ยังไม่ทำลายไปแล้วนี่คือจิต จิตนั่นมันจะสว่างไสวมันจะเป็นตัวของตัวรู้เด่นดูสิ่งเหล่านี้เนี่ยตัวที่มันเข้าไปครองอยู่ในร่างเข้าใจไหม พอดูอันนี้หมดแล้วเนี่ยอาศัยอะไรเห็นไหมสิ่งนี้อาศัยได้ไหมนี่ถามเจ้าของที่อาศัยอันนี้อันนี้ก็พังอันนี้เกมนี้ก็พังแล้วจิตเป็นยังไม่ถอยอยู่เรื่องที่จะหาอีกหาใหม่อีกนะไปยึดแล้วอีกยึดก็นี้อีกก็พังอีกพังอีกเกิดตายเกิดตายยึดแต่ละอย่างละอย่างเป็นกองทุกข์ทุกข์แล้วเกิดตายเกิดตายมีกองทุกข์เจือปนไปตามกันเลยนี่ยังจะแบกหามกันอยู่หรือพิจารณาอีกให้มันเห็น มีความชำนิชำนาญเข้าใจไหมล่ะอันนี้ยิ่งกระจัดกระจายที่นี่มัน อันนี้เราจะสรุปความเลยเลยการพิจารณานี่เหมือนเราเขียนหนังสือที่แรกเขียนทั้งเขียนทั้งลบ ตัวไม่เป็นตัวเป็นตนเป็นอะไรอย่างนั้นขั้นเขียนไปเขียนมามันก็เป็นตนเป็นตัวอ่านออกเขียนได้ชัดเจนเข้าไปชัดเจนไปต่อไปเขียนเส้นเป็นหวัดไปเลยอ่านนี่ผึ่งเดียวเลยอันนี้ความพิจารณาของเราเมื่อมันชำนาญมันก็เป็นอย่างนั้นคล่องตัวคล่องตัวมองเห็นคนคนหนึ่งสัตว์ตัวหนึ่งปั๊บนี่มันกระจายไปทันทีทันที นี่อำนาจแห่งปัญญาที่มีความแกล้วกล้าสามารถคล่องแคล่วว่องไว มองดูคนคนหนึ่งสัตว์ตัวหนึ่งนี้เพียง2 3 9เท่านั้นมันอันนี้มันจะพิจารณามันรอบถึง5 รอบหมดฟังที่ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างถึง4-5 รอบนี่คือความชำนาญจากนั้นเราจะกำหนดให้พังให้แตกสลายเมื่อไหร่ก็ได้นี่จวนเข้ามาแล้วนะทีนี้มันจะปล่อยเข้ามาปล่อยเข้ามาเข้าใจหรือเอาเราเอาขั้นนี้ซะก่อนนะเวลามันอะไรแตกไปแล้วให้ย้อนมาดูจิตเป็นยังไงจิตแตกเหมือนเขาไหม เข้าใจหรือเมื่อมันไม่แตกมันก็สว่างแล้วทีนี้ถ้าว่ามันจะสงบก็ให้มันสงบไป เวลาพิจารณาสิ่งนี้พังบนแล้วจิตหายกังวลแล้ว มันอาจจะอยู่สงบแน่วอย่างนี้ก็ได้อย่างหนึ่งมันมีเงื่อนต่อที่อยากจะพิจารณาให้แยกขาดกว่านี้อีกเรื่องมีมันเป็นตามอุบายเจ้าของที่เกิดในจิตของเจ้าของเองนะถ้าควรมันจะพักสงบดูสิ่งเหล่านี้ก็ให้สงบเสียหรือมันยังพอใจที่จะพิจารณาอีกให้มันพิจารณาเข้าใจหรือ เพียงเท่านี้เอาเท่านี้ก่อนนะเอาละพอ